สวัสดีค่ะภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ มาชมโรงงานของเราค่ะว่าตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ โรงงานของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนเส้นสองสี่นะคะ โชคชัยเดชอุดมนะคะมิตรภาพนะคะ โรงงานของเรานะคะตั้งอยู่ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ระหว่างที่ เส้นที่จะไปเดชอุดมนะคะ ก่อนจะถึงสี่แยกการช่างเลี้ยวเข้ากันทรลักษ์ค่ะ โรงงานของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมโรงงานกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะนำบ้านไปส่งนะคะหนึ่งหลังค่ะ เป็นหลังเล็กนะคะ ตอนนี้นะคะช่างก็กำลังจะนำบ้านขึ้นรถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขึ้นรถด้วยกันนะคะ ทางเรานะคะจะใช้รอกนะคะ เป็นตัวเคลื่อนย้ายบ้านค่ะ จะใช้รอกแล้วก็แรงงานคนนะคะ บ้านหลังนี้เป็นขนาดห้าคูณหกนะคะ ก็จะมีชิ้นส่วนหนึ่งนะคะ อยู่บนรถแล้วนะคะ ส่วนแปลนบ้านหลังนี้นะคะจะเหมือนกันกับหลังนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังนี้กันนะคะว่า แปลนเป็นยังไงค่ะ แปลนบ้านหลังนี้นะคะจะมีหนึ่งห้องพระค่ะ เป็นห้องเล็กนะคะ ขนาดสามคูณสอง เมตรค่ะ แล้วก็จะมีห้องนอนใหญ่นะคะ ขนาดสี่คูณสามค่ะ ห้องน้ำนะคะ หลังนี้จะเข้าได้สองทางนะคะ เข้าจากห้องเล็กก็ได้ค่ะ ห้องเล็กอาจจะไม่ทำเป็นห้องพระอาจจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ค่ะ จะเข้าได้ทั้งสองทางนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตู ตรงนี้จะเป็นประตูนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านนอกตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นระเบียง หลังนี้ หลังนี้เพิ่งขึ้นโครงสร้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันเลยดีกว่าว่า มีหลังไหนอีก สำหรับหลังเล็กนี้นะคะ เราจะไปส่งกันที่จังหวัดมหาสารคามกันนะคะ เดี๋ยว วันเราจะเดินทางกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวดูรอดูรีวิวด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังนี้กันก่อนดีกว่าเนาะ หลังนี้นะคะขนาดเก้าคูณสิบเอ็ดเมตรห้าสิบนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ลูกค้าต้องการเป็นสีไม้สักนะคะ ซึ่งจะออกสีเหลืองๆหน่อยเหลืองๆน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแปลนข้างในกัน ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องพระค่ะ ห้องพระจะอยู่ขนาดที่สามคูณสองเมตรค่ะ เป็นห้องพระห้องเล็กๆค่ะ น่ารักกระทัดรัด ต่อไปนะคะ หลังนี้นะคะจะมีสามห้องนอนหนึ่งห้องพระค่ะหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งห้องน้ำค่ะ มาเรามาดูห้องนอนกันดีกว่า อันนี้ห้องนอนนะคะ ขนาดสามคูณสามค่ะ จะเป็นห้องนอนห้องนอนที่หนึ่งนะคะ หลังนี้นะคะจะเป็นหน้าต่างบานยาวนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะขึ้นบันไดนะคะจากตรงกลางบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองกันค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะก็ขนาดสามคูณสามเช่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นห้องนอนที่สองบันไดยาวเอ่อหน้าต่างยาวเช่นกันค่ะ ห้องนอนที่สามนะคะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ขนาดสี่คูณสามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่มีประตูด้านหลังนะคะเปิดออกมาก็จะเป็นระเบียงค่ะ ระเบียงนะคะเราจะแถมโซฟาไม้ให้นะคะ บ้านทุกหลังของเรานะคะ เราจะแถมโซฟาไม้ให้ทุกหลังค่ะ ระเบียงนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะจะอยู่ข้างหลังห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องน้ำนะคะขนาดสามคูณสองค่ะ แล้วพอเราออกจากห้องนอนใหญ่นะคะ เราไปดูห้องครัวกันค่ะ เราก็ผ่านห้องโถงอีกเช่นเคยนะคะ แปลนบ้านหลังนี้ลูกค้าเป็นคนออกแบบนะคะ ตรงนี้เป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวนะคะ ออกจากห้องครัวนะคะก็จะมีประตูค่ะมาสู่ระเบียงเหมือนกันค่ะ บ้านหลังนี้ระเบียงเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ ลูกค้านะคะเป็นคนออกแบบภายในนะคะ ซึ่งบ้านของเรานะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบภายในได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ภายในแบบไหน กี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำลูกค้าสามารถออกแบบได้เลยค่ะ หลังหลังนี้นะคะจะเป็นหลังคาสีน้ำเงินค่ะ บ้านของเรานะคะ โครงสร้างค่ะจะใช้ไม้เนื้อแข็งทั้งหลังเลยนะคะ โครงสร้างจะเป็นไม้เก่าค่ะ ส่วนไม้ฝานะคะ เราจะใช้ไม้ใหม่ค่ะ เพื่อทำสีนะคะ หลังคานะคะของเราเราจะใช้เป็นหลังคาเมทัลชีทค่ะ ความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ค่ะ หลังคาบ้านหลังนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ ลูกค้าสามารถ request สีหลังคาได้นะคะ ว่าต้องการหลังคาสีหลังคาแบบไหนค่ะ บ้านหลังนี้จะแตกต่างจากทรงของทางร้านอยู่พอประมาณนะคะ มุกหน้าของบ้านหลังนี้จะเป็นมุกซ้อนนะคะ ต่อไปเรามาดูกันหลังนี้กันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ระเบียงค่ะ ระเบียงหลังนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่หกคูณสองเมตรค่ะ บ้านทุกหลังนะคะ เราก็จะมีโซฟาไม้ให้นะคะ เราเข้าไปดูภายในกันเลยดีกว่า เข้ามานะคะ ก็จะเป็นระเบียงค่ะ เออขออภัยค่ะ เข้ามานะคะ ก็จะเจอห้องโถงตัว L ค่ะ บ้านหลังนี้จะเป็นหน้าต่างสั้นนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ จะมีสามห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำค่ะ มาดูที่ห้องนอนแรกกันค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ หลังนี้ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ขนาดจะอยู่ที่สามคูณห้าเมตรค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนที่สองขนาดนะคะจะอยู่ที่สามคูณสี่เมตรค่ะ ห้องนอนที่สามนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนที่สองเลยนะคะ ขนาดเดียวกันค่ะสี่คูณสามเมตรค่ะ อาจจะรกๆหน่อยนะคะพอดีช่างยังทำงานไม่เสร็จ ต่อไปเรามาดูห้องครัวกันนะคะ ห้องครัวค่ะขนาดหกคูณสามเมตรนะคะ ส่วนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำขนาดสามคูณสามนะคะ ห้องน้ำบ้านหลังนี้ใหญ่มาก ใช้พื้นที่ได้แบบ จุใจมากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังอื่นกันต่อนะคะ หลังนี้นะคะจะส่งกันที่จังหวัดศรีสะเกษของเรานี่เองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะลูกค้าบ้านหลังนี้ขนาดอยู่ที่เก้าคูณเก้าเมตรนะคะ หลังนี้ส่งกันที่จังหวัดอุบลนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ระเบียงหลังนี้นะคะจะเป็นระเบียงเต็มเลยนะคะเก้าเมตรคูณสองเมตรค่ะความกว้างสองเมตร เข้ามานะคะเราก็จะเจอห้องโถงตัว L ค่ะเหมือนกันกับบ้านหลังนั้นเลย ห้องโถงนะคะจะขนาดหกเมตรค่ะ หกเมตร ก็ฝั่งนี้จะเป็นสามเมตรนะคะ ห้องนอนค่ะหลังนี้มีสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะหลังนี้ไม่มีห้องครัวนะคะ ห้องนอนหนึ่งค่ะขนาดสามคูณสามค่ะ หลังนี้ก็หน้าต่างสั้นเหมือนกันนะคะ ห้องนอนสองค่ะ ห้องนอนสองขนาดสามคูณสี่เมตรนะคะหน้าต่างสั้นเหมือนกันค่ะ ทีนี้ห้องนอนสามนะคะห้องนอนสามจะอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนสองนะคะ ขนาดสามคูณสี่เมตรเหมือนกันค่ะ ทีนี้ห้องน้ำนะคะ เรามาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำหลังนี้นะคะจะอยู่นอกตัวบ้านนะคะ ห้องน้ำขนาดสามคูณสองเมตรค่ะ แค่นี้สเปซก็เยอะแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูอีกหลังนึงค่ะ ขนาด อีกหลังนึงนะคะ ช่างกำลังทำงานอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปวุ่นวายกับช่างก่อน สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เราจะส่งที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ อ่าระเบียงหลังนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ แปลนหลังนี้นะคะจะจะอยู่ที่ สามห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ ตรงพื้นก่อนก็จะ มาดูห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนแรกนะคะอยู่ที่ขนาดสามคูณสามเมตรค่ะ ช่างกำลังทำงานอยู่เลยนะคะ หน้าต่างนะคะจะเป็นหน้าต่างสั้นเหมือนกันค่ะ ห้องนอนสองนะคะ ห้องนอนสองขนาดสามคูณสี่เมตรนะคะ ห้องนอนสองนะคะจะมีห้องน้ำภายในตัวนะคะ ห้องน้ำนะคะขนาดสามคูณสองนะคะ ห้องน้ำในห้องน้ำในห้องนอนนะคะประกอบได้สองทางนะคะเข้าจากทางเดินก็ได้ค่ะ ประตูจะอยู่ตรงกลางนะคะ ห้องนอนสามค่ะ ห้องนอนสามนะคะ ขนาด ห้าคูณสามเมตรนะคะ ห้องนอนสามนะคะจะมีห้องน้ำภายในตัวค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำส่วนตัวเลยนะคะ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ตรงนี้ ขนาดห้องน้ำนะคะสามคูณสองเมตรค่ะ สเปซแบบ พื้นที่มาก หน้าต่างสั้นนะคะหลังนี้ ตอนนี้นะคะบ้านกำลังบ้านยังสร้างไม่เสร็จนะคะแต่ว่าอยากรู้ว่าความแข็งแรงอะแข็งแรงแค่ไหนใช่ไหมคะ ของเรานะคะ อ่าส่วนตัวนะคะหนักอยู่ที่น้ำหนักอยู่ประมาณ สี่สิบห้ากิโลกรัมนะคะกระโดดยังไงก็ ไม่น่าจะกระเทือนนะคะเดี๋ยวเราลองกระโดดดูนะคะ อันนี้คือกระโดดแบบ รุนแรงมากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะบ้านของเราแข็งแรงแน่นอนค่ะ บ้านของเรานะคะลูกค้าทุกหลังนะคะเรา สร้างตามออเดอร์นะคะ ก็คือบ้านทุกหลังที่อยู่ในโรงงานเรานะคะตอนนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ ก็คือเราเราจะสร้างบ้านตามออเดอร์นะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากดูรีวิวบ้านหลังไหนนะคะ อ่ารบกวนติดตามเพจให้หน่อยนะคะที่ภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะบ้านหลังไหนนะคะ สามารถติดตามดูรีวิวในเพจได้นะคะ หรือไม่นะคะถ้าถ้าลูกค้าอยากชมบ้านตัวหลังจริงนะคะ อ่าลูกค้าบางท่านอาจจะดูไม่ออกว่ากี่เมตรกี่เมตรเนี่ยขนาดเท่าไหนนะคะ เราก็แวะมาดูที่โรงงานได้เลยนะคะโรงงานนะคะตั้งอยู่ที่ถนนเส้นสองสี่นะคะ ตำบลโนน ตำบลกระแตค่ะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะก่อนถึงสี่แยกการช่างเลี้ยวขวาเข้ากันทรลักษ์อะค่ะ โรงงานเราจะตั้งอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะถ้ามาจากโคราชนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ